ที่ไหนไม่รู้ วันนั้นใช่ไหม ที่แพลที่แพลไป มุกดาหาร แล้วแพลก็มันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อ่ะ
เออเขาเขาน่ารักอะไรเงี้ย ไปไปเวทีกาชาดแพลถามว่าไปด้วยไหมคือเราก็เกรงใจเราก็แบบเผื่อเขาแบบอยากพักอยากไปนอนพักอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไปเขาก็ไปเหมือนเหมือน
อ่ะ
เออก็ไปดูแลไปอะไรเงี้ยตามไปด้วยไปให้กำลังใจไปดูแลไป เออ เขาก็ไปเราก็เกรงใจนะเอาตรงๆเราเกรงใจเขาก็ไปนั่ง ก็ไปนั่งรอไปนั่งอะไรเงี้ยเราก็เออ น่ารักเนาะอะไรเงี้ยน่ารักเนาะเออก็เราก็เกรงใจเห็นเขาก็แบบเต็มที่กับเราอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็ผ่านไปแล้วพอกลับมา กลับมาหลังเวทีแล้วเขาแต่งตัวเสร็จเขาใส่สูทใส่อะไรเต็ม ทำผมแต่งหน้าเสร็จ แล้วมันมีคนนึงเหมือนขี้เมา ขี้เมาแล้วแต่งใส่ชุดเหมือนรปภแต่ว่าแต่ว่ามามั่วหลังเวที มามั่วหลังเวทีแล้วมาถามหาแพรวพราวบอกว่าอะไรนะแพรวพราวอยู่ไหน เราก็อ่ะตอนแรกเราก็มองเราก็เข้าใจว่าอ๋อน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาจะมาถามเรื่องงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดูดูแล้วน่าจะเมา แล้วทีเนี้ยก็เดินวนไปวนมาไม่ไปไหน
ผมมารอได้บาท
แล้วทีเนี้ยพระเอกเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเขาเห็น แต่เรื่องเนี้ยเขาเคยคุยกับแพรวมาแล้วแหละว่าเฮ้ยหลังเวทีอะ save ความปลอดภัยบ้างนะเพราะว่าเท่าที่ซันสังเกตดู มันมีคนนอกที่เข้ามาที่บางคนอ่ะเราไม่รู้จักเขาเลยแล้วเผื่อเราวางโทรศัพท์วางกระเป๋าหรือวางอะไรที่มีค่าไว้อ่ะเผื่อเขาเข้ามาแล้วเขาหยิบแล้ววิ่งเลยทำไงอันนี้ด้วยความเป็นห่วงของเขา แล้ววันนั้น แพรก็เห็นอาการเขาเขาเป็นคนที่ใจใจใจนะทุกคน แล้วครูเตอร์ก็แต่งหน้าครูเตอร์ก็โน่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วบางงานต้อมน้อยถ้าต้อมน้อยอยู่คือต้อมน้อยมันจะลุยเลยนะมันจะไม่สนใจอะไรต้อมน้อยมันจะแบบมันจะชนเลยแต่วันนั้นต้อมน้อยไม่ไม่อยู่ตรงนั้นน่าจะนอนหรือไปไหนไม่รู้ พระเอกลุกไป ขอญาตหน่อยครูเตอร์ขอญาตนั่งไปตีเขา
เออเจอแค่มึง
นางก็ลุกไปคือนางแต่งตัวเป็น พระเอกเต็มตัวจะขึ้นเวทีแล้วแต่เขาแบบเขาเดินไปถามว่า มีอะไรครับใช่ไหมถามว่าอะไร
ไม่คือคือวันนั้นอะเรามันไม่ใช่เป็นนักเลงนะครับคือเราอะรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชายที่ที่อยู่ตรงนั้นแล้วเรื่องความปกฝังเอาผมยอมรับว่านิสัยผมอาจจะมีความใจร้อนอยู่ในใจอยู่แต่อาจจะยับยั้งได้แต่วันนั้นอะคือเขาเดินหลายรอบมากทุกคนแล้วเดินแบบเดินไปหาพี่นิลุยอย่างเงี้ยแล้วพี่นิลุยแกก็นั่งอยู่ตรงนั้นอะถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นอะแกลุกไม่ทันอยู่แล้ว
แล้วนางก็ใส่ชุดใส่ถุงน่องอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะ
ใช่แล้วแกก็ถามว่า แกเดินมาตอนที่นางเอกแต่งหน้าอยู่แต่วันนั้นโคเตอร์แต่งให้กับน้องเพลงฝั่งนั้นแพ้วเผาบอกครับแพ้วเผาครับแล้วก็ไปตรงพี่โรนแพ้วเผาครับแล้วก็แล้วก็หายไปแล้วก็มาอีกแพ้วเผาครับอะไรเงี้ยเสียงเริ่มเสียงดังอะไรเงี้ย แล้วปุ๊บ ซันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เคยพูดนะเอกว่ามันจะไม่ค่อยปลอดภัยแล้วเขาก็เลยแบบมองแบบแปลกๆเนี้ยแล้วก็เดินไปบอกพี่ครับขออนุญาตนะครับเออคือคือหมายถึงว่าพี่เป็นเจ้าหน้าที่เหรอครับ
อ่า
คือคือตรงนี้เขาต้องเปลี่ยนสภาพไปที่แต่งตัวเออรบกวนว่าถ้าถ้าเราไม่สะดวก ถ้าจะเป็นเจ้าที่จริงๆก็คืออยากให้อยู่หน่อยเพราะว่าตรงนี้เขาต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ารบกวนอ่าคุณพี่ไปด้านหน้านะครับ แต่ผมแค่ ผมลุกเลยแล้วผมก็มูฟเข้าหาพี่เขาเลยเพราะผมรู้สึกว่า มันพยายามที่เข้ามาแล้วอะเข้ามาจะเข้าถึงเต็นท์แล้วผมก็เลยกลับแล้วก็เลยพี่ขออนุญาตนะครับถามคือพูดดีๆกับเขา นะครับไม่ได้เป็นมีเรื่องอะไรแต่อย่างน้อยอะ เรารู้สึกว่ามันดีกว่าเรื่องมันจะเกิด เราไม่ไปจะมีมิตรร้ายอะไรกับเขาแต่เรา save ก่อน แค่นั้นครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะกินข้าวนะครับทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปอ่า sound check นะครับ
เออเออโทรหาไป
ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับ
เขียนได้อะไร
กลุ่มอ่ารีบเข้าเลยนะครับ
นั่นแหละแล้วก็แบบเราแพรเลยเลยรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีใครที่ที่กล้าทำเหมือนเขาอะค่ะ
ไม่อาจอาจจะมีแหละ
คือ หมายถึงว่านอกจากต้อมน้อยอะที่อยู่หลังเวทีที่เขา
อ๋อ
แต่บางทีต้อมเขาก็ไม่รู้ไง พอเขาเห็นสมมติว่าต้อมอยู่เขาเห็นใส่ชุดแบบเจ้าหน้าที่อ่ะ
อืมอืม
เขาก็อาจจะคิดว่าเป็นเจ้าภาพเป็นทีมงานเจ้าภาพเขาอาจจะไม่ไม่ไม่กล้าหรืออ่ะเขาอาจจะมองแต่เขาไม่ได้รู้ว่าคนนั้นเขาพูดอะไรแต่แต่ว่าซันนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นคือได้ยินในสิ่งที่เขาพูดเหมือนเขาไม่ได้มีสติ ชุดเขาอาจจะเป็นชุดเหมือนรปภก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาน่ะเฮ้ย
ใช่เราไม่รู้ไง
มันไม่ใช่อ่ะ เหมือนเขามาวุ่นวายเขามาพูดให้พูดถามหาคนนั้นคนนี้คือไม่ให้เกียรติศิลปินทั้งที่ตรงที่แพรวนั่งอยู่ตรงนั้นคือแพรวก็เปลี่ยนชุดอยู่ตรงนั้นแต่งหน้าอยู่ตรงนั้นแล้วนี่ลุยก็นั่งอยู่ตรงนั้นนี่ลุยก็ใส่ถุงน่องใส่ชุดอะไรเงี้ย เขามองว่าไม่ให้เกียรติผู้หญิงไม่ให้เกียรติทีมงานเนี่ยก็เลยไปถามว่า มีอะไรไหมครับหรือว่าเป็นใครอะไรเงี้ยขอพื้นที่ส่วนตัวนะครับอะไร
อืม
อีนี่ก็เห็นแบบ เออที่จริงก็แบบ
ไงพี่พี่ที่รู้บอกว่าตอนแรกตกใจ
มันก็ใช่ อืม
ตกใจซันเพราะซันเดินเข้าไปแล้วซันไม่ยิ้มเลย
เออ
ไม่เพราะว่าหลายคือไม่ใช่แค่รอบเดียวครับเขาเดินมาแบบ หลายรอบมากทุกคน
อืม
แต่แต่ต้องรบกวนนิดนึงเวลามาหลังเวทีแฟนคลับแล้วเขาจะบอกก่อน
อ่าอ่า
จริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าเพราะเรามีทั้งคนรักคนไม่ชอบคนคน เกลียดและคนไม่เกลียด เราเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันจะเกิดขึ้นตอนไหนยิ่งเราเป็นนักแสดงกลางแจ้งผมถึงบอกว่าเวลามีเรื่องมีอะไรกันอะพยายามอย่าอย่าสร้างปัญหากันเลยอย่ามีเรื่องอะไรกันเพราะว่าเราทำงานกลางแจ้งเราไม่รู้ว่าลองร้องเพลงอยู่ในคนปาขวดอุ้มวิ่งหนีเราจะรู้ว่าเจ็บแล้ว
อืม
พยายามอย่าไปมีภัยอะไรยึดกัดแก่กันเลย
อืม
ไม่ชอบกันไม่ยุ่งกัน ไม่ต้องไปอะไรกันหรือจะใครก็แล้วแต่ผมมองว่าเคลียร์กันให้จบเพราะอย่างน้อยดีกว่าเป็นศัตรูกัน อืมเพราะว่าบางทีเรานั่งหลังทีเราไม่รู้คนไม่ชอบเดินมาตบหน้าต่อยหน้าเดินออกเราเจ็บแล้ว
อืม
บางทีตามหาไม่ได้ด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นเราคือหลังเวทีเราก็จะพยายามบอกนางเอกว่าต้อง safe นะแล้วว่านางเอกแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเราเยอะอะไรเงี้ยคนมันจะมาดูแลเราตลอดไม่ได้หรอกเพราะว่าทุกคนก็โฟกัสงานอะไรเงี้ยคนร้อยคนพันคนมาดูคอนเสิร์ตอ่ะเราไม่รู้เลย อ่ะวันนี้ครับเฮฮาปาร์ตี้ครับใครอยากจะสนุก
เลิก
กดกลุ่มปิดข้างล่างได้เลยนะครับหรือว่าใครมาหน้างานก็มาเจอกันครับ
หมดขึ้นไหมคะทุกคน หมดขึ้นไหม
คุณเตอร์
พี่เต๋อมากินอย่ามาแอบ คู่เต๋อ มันจะบอแสบเด้
มันจะอ้วน
ไม่มันจะไม่อร่อย
ดีๆมาตั้งแต่สรุป
ก็รอเบน
คือถ้าคุณเตอร์พูดว่าเดี๋ยวจะอ้วนอ่ะ
อ๋อเขาก็จะมาเหมือนหาคน
ฮะ
ก็จะมาเหมือนหาคน
เบิดเบิดทุกกันนั่งกันว่าโหลดจู
โยว่า
ไม่แล้วรถ
เราตัวเป็นคนบอกเองว่ามาเบิด
แล้วรถพี่เป็นรถ
รถเก่งอ่ะ
รถเก่งแต่งอ่ะ
รถเก่งสี่คน
เออ
เคยเห็นปะ
แต่สี่คนมันนั่งได้แต่ห้าคนน่ะไม่รู้ว่าจะได้ไหม
มันก็มีแต่กระเทยได้สู่อะ
ได้เขาชอบอยู่แล้ว
ไม่จะบริษัทไง ใครชอบ
ขอเปล่า พร้อมค่ะ
ซ้อมครับโอเค
เดี๋ยวเราใช่ไหมคะโอเค
ครับผมผมเนี่ยเขาเป็นศิลปินชายครับ อะไรนะ
แต่เราไม่ค่อยมีเพลงซ้อมอ่ะ เอ้ย อ๋อก็ยังร้องปากเปล่าไม่ได้อยู่ดีเพลงนั้นอ่ะ
ไอ้นี่ร้องปะ
อะไรอ่ะที่เราร้องวันนั้นอ่ะ
มาทำไม ร้อง
เออมาทำไมแล้วก็อะไรนะ
เขาลองไม่ดี
แต่ฟังเพลงใหม่หมดเลย
น้ำเนินน้ำเท่านั้นอ่ะถ้าเกิดว่าเขาร้องได้เราเราร้องไหม
ยังอันนี้ยัง อันนี้เดี๋ยวค่อยร้อง
คุณมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวค่อยร้องดีกว่าเพราะมาพร้อมโชว์
อืมอืมอืมเอาไปเปิดเปิด
อันเนี้ย ใช่
อืม
เปิดเปิด
อย่าเพิ่งไปหมดใช่ไหม
เอาไปทำไมเดี๋ยวจะเปิดก่อน
โอเคโอเค
อ่า
จะเปิดซะก่อน
ถ้าเราร้องหมดเลยโชว์ทุกคนจะมีใหม่ๆให้ แต่ฟังเพลงใหม่หมดเลย
พระเอกมีเพลงใหม่เยอะมาก
เฮ้ยอันแซลมอนอะไรนะ
อืม
เขาทำพอดีอยู่
อืม
จะปวดท้องเลยกินพริกไปตอนแรกเนี่ย
ถ้าต้องแสบท้องเลย
เขาบอกแล้วว่าอย่ากินเยอะ
ต้องแสบท้องเลยต้องอยู่มานอนอยู่ตรงไหน
ห้องน้ำกับบอท่านบอกว่าอย่าไปกิน
มันแป๊บๆอะ
ต้องแสบแสบท้องแบบแสบท้องเลย
เออ ไปไปซ้อมก่อนไป
มันเผ็ดมากเผ็ดมาก
เตอร์กินรอนะ กูเตอร์ไปด้วยกันนี่แหละไป หรือยังไง
ก็เลย
เอาไปนี่ก็ได้จ้าที่จริงมันมีแมงบ้านหรอกเนาะ
ถ้าอยู่ในที่ของเขา
พอมาปุ๊บแดนเตอร์มันถึงกินหมดเลยเตอร์มาโอ้โหเอง
ไม่เป็นไร ทางใหม่ก็ได้ ข้าวกล่องเต็มเลยค่ะ นานนานนานแค่ไหนที่คำว่ารักไม่ได้ทั้งงานอุ้ยวันนี้มีเสียงค่ะ
มียาแล้ว
วิดพุ่งเลยนะ
ยาแล้วเด้อ
ไม่ได้เอายามา
มีมียาอุ้ย ติดกระเป๋านั้นมาเดี๋ยวให้เบนเอามาให้
ปวดท้องอ่ะ
ไม่ลองไม่ต้องถูก
ส่งข้อความบอกเออเบนยังไม่ออกมาจากบ้านเลย
เอาพาไปมา
ฮะ
เอาพา
นุ่มบ่าวสาวป่านเขานะ
มักเก่าอยู่นะ
อืม อยากไปดูเด้เขากะประสัน ห่วง กูเตอร์ไหนบอกไม่หิวไง